สวัสดีค่ะ พบกับร้านปองสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปส่งสินค้ากันที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่าวันนี้เราไปส่งอะไรกันค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาส่งรถเข็นตัดหญ้า Honda รุ่น จี เอ็กซ์ วี หนึ่งหกศูนย์ ค่ะ เป็นรถเข็นสี่ล้อนะคะ ใบตัดจะอยู่ด้านล่าง มีความยาว สิบเก้า นิ้วค่ะ จะมีกล่องเก็บหญ้านะคะ ขนาดบรรจุอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ลิตรค่ะ และความแรงอยู่ที่ สี่จุดสี่ แรงม้านะคะ สามารถตัดพื้นหญ้าสนามเรียบได้ค่ะ ตัวนี้กระบอกสูบจะสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ซีซี เลยนะคะ ลูกค้าติดใจสั่งซื้อเป็นคันที่สองแล้วค่ะ